สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันเป็นวันที่ 3 แล้วนะคะ วันนี้เรามาเรียนประเทศสหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษกันนะคะ แผนที่ประเทศอังกฤษ เด็กๆเห็นไหมคะ ลูกศรชี้สีเหลืองนี่คือประเทศอังกฤษนะคะ ต่อไปค่ะธงชาติประจำประเทศอังกฤษ จะมีพื้นสีขาว จะมีเหมือนเครื่องหมายบวกอยู่ตรงกลางนะคะ ต่อไปภาษาราชการของประเทศอังกฤษก็คือนี่เลยนะคะ A B C D E F G ที่เด็กๆเคยเรียนกันนะคะ นี่คือภาษาราชการของประเทศอังกฤษกันนะคะ คำทักทายของประเทศอังกฤษก็คือ Hello นะคะ เมื่อเขาเจอกันเขาจะทักกันว่า Hello ชุดประจำชาติของประเทศอังกฤษก็คือผู้ชายจะสวมใส่ชุดสูทผูกเนคไทนะคะ ผู้หญิงก็จะใส่กระโปรงนะคะ อาหารประเทศอังกฤษก็คือ ขนมอะไรคะ ขนมปังนะคะ มีหลากหลายเลยนะคะ เด็กๆเคยทานไหมคะ ต่อไปค่ะ ดอกไม้ประจำประเทศอังกฤษก็คือดอกกุหลาบนะคะ มีหลายสีเลยนะคะ ความสัมพันธ์ทางด้านการค้านะคะ ก็มีน้ำมันค่ะ ต่อไปเครื่องจักร อัญมณี แล้วก็รถยนต์นะคะ ต่อไป ประเทศอังกฤษเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์กับประเทศไทยก็คือมาตั้งแต่สมัยโบราณ ช่วยเหลือกันทางด้านการศึกษา การส่งออก รับซื้อสินค้าต่างๆ ตลอดจนการพัฒนาความรู้ เทคโนโลยี และวัฒนธรรมนะคะ เด็กๆได้เรียนรู้ประเทศอังกฤษไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีคำถามอีกแล้วนะคะ คำถามแรกก็คือ คนอังกฤษทักทายกันว่าอย่างไรคะ ต่อไปข้อ 2 ค่ะ อาหารของคนอังกฤษคืออะไรคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 3 การแต่งกายของคนอังกฤษต้องใส่ชุดแบบไหนคะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ เด็กๆเรียนมาแล้ว เด็กๆคงตอบได้นะคะ ตอบได้แล้วส่งการบ้านมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูรออยู่นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ